พระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเราต้องย้อนกลับไปในอดีตก่อนว่าตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาถึงต้นรัตนโกสินทร์ ก็มีการต้มกลั่นสุราแล้วเหตุของการต้มกลั่นสุรานี่แหละเมื่อคนเมาสุราก็เกิดการวิวาททะเลาะฆ่าฟันกันในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เลยมีการควบคุมการผลิตสุราหนึ่งการผลิตสุรามันหารายได้เข้ารัฐเลยมีการทำ นายอากรโรงต้มสุราเกิดขึ้นคือจะต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลเสียก่อนถึงจะสามารถต้มสุราขายได้จำหน่ายได้พรบเนี่ยมันก็ไปควบคุมจนถึงสุราพื้นบ้านด้วยคนก็จะมองว่าการควบคุมพระราชบัญญัติสุราเนี่ยมันก็ไปตกสู่มือ ของนายทุนใหญ่ ไม่กี่เจ้านะครับที่สามารถผลิตสุราได้แต่ชาวบ้านที่ผลิตในอุตสาหกรรมครัวเรือนผลิตไม่ได้ พระราชบัญญัติสุราเนี่ยมันก็มองได้สองแง่คือหนึ่งเพื่อป้องกันปราบปราม คนที่ผลิตสุราที่ไม่ได้คุณภาพหรือควบคุมการเมาและขับหรือการดื่มสุราแล้วเกิดมีปัญหาทั้งสุขภาพและก็ทางร่างกายจิตใจต่อสังคม หลายคนก็มองว่าทำไมการผลิตสุราต้องไปอยู่ในมือของกลุ่มทุนใหญ่นะครับอันนี้ก็จะเป็นมองได้สองแง่ว่าพรบสุราเนี่ยเพื่อใครกันแน่นะครับ